อยากกินเค้กอะอยากอยู่ถึงวันเกิด
น้องมุกอะอยู่แน่
ถ้าเพลงนี้ยังไม่ออกก็จะทานวันเกิดนะ
น้องมุกอะอยู่แน่ๆใช่พี่
รู้ได้ไง
เก่ง
โอ้ออกไปสองรอบละ
เอ้ยเขาออกไปรับลมไม่ใช่
โอ้
ออกไปรอบเรา
กี่รอบ
ยังไม่ออกไงพี่ฟุกอะ
โคตรอึดอะถ้าสมมติว่าออกทุกวีคออกไปยืนทุกวีคแต่ถึง 12วัน
แต่ไม่
กี่วีคแล้ว
สุดท้าย 4
EA ออกวีคที่อะไรวะวีค 5
5
<laughs> ไม่หรอก
ไม่มันจะมีคนที่แบบออกไปยืนทุกวีคแต่ไม่ได้ออก
ก็วีคนี้เราก็ต้องชนะเขาดิ เราจะไม่ได้ออก
แต่ดูเพลงเรามันน่ารักอะ
ไม่
Still
ที่ดูจากเพลงเราแล้วแบบ
เพลงเราง่าย
มันเหมือนมันง่ายแล้วแบบถ้าเกิดทำเต็มที่มันก็จะดูดีเพลงเขามีแต่เพลงยากๆนะเว้ยแล้วถ้าเกิดยากมาปุ๊บเขาพลาดมานิดหน่อยเขาคือแบบ
ว่ามันสนุกใช่ไหม แล้วถ้าเขาทำได้อะ
เขาทำได้ก็ทำได้ใ
ก็เก่ง
ถ้าเขาทำได้เราก็ซวยไง
ช่ เออ
ไม่เห็นยากเลยเราก็ซวยไง
เออสวยประมาณว่าเราอ่ะรอเขาพลาดอย่างเดียวเหรอวะยังไงเรา
ถ้าเขาไม่พลาดเรา
ใช่
กากเดียว
ซวย
ใช่ทุกวันเนี้ย
ถ้าเขาไม่พลาดเราซวย
เราทำเต็มที่ของเราแต่เรารอเขาพลาดเราถึงจะชนะ
เออ ใช่เราทำเต็มที่ของเรา
ถ้าเขาไม่พลาดเรา
เหมือนเราแบบว่ารอเขาพลาดอะ อะไรวะ
ถ้าเขาไม่พลาดเราก็ไม่ชนะ
เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราเต็มที่เขาเต็มที่อย่างเงี้ย
เขาก็ชนะ
เขาก็ชนะเรา เชื่อไหมเพราะว่าถ้าเกิดเขาเต็มที่อ่ะเขาเพราะว่า
เพราะว่าเพลงเขายากกว่า
มาตรฐานเขาคือสูงกว่าเราอยู่แล้ว
แถมได้แตงไทยไปอีก
เอาแล้วไง
ตัวท็อปของทีมเรานะ
เอาแล้วไง
มีคนเดียวด้วย เสียงเทพอ่ะ
พอคะแนนสงสาร